Live
งอปะ
มันปึงปึงปึง ทุกวันตื่นเช้ามา อะไรวะ
Enjoy ทุกวัน
ได้ใช้ทุกเวลา
เวลา ฉันจะไม่ให้เธอฉันจะไม่ให้มันหายไป
ฉันจะไม่ให้มันหาย
ฉันจะไม่เธอ
ปังปัง
ไป
หายไป
ตอนเช้าก่อนหลับตา
เอ้ยกลางคืนปะ
กลางคืนก่อนหลับตา
กลางคืนก่อนหลับตา
ขึ้นก็หลับตา
ได้ใช้ทุกเวลา
ได้ใช้ทุกเวลา
เวลา
ช่วยกันคิด่
ที มีเราข้างกัน
ที่มีเราข้างกัน
ได้ไหม
ที่มีเราข้าง
หรือว่า
แป๊บหนึ่งนะ
ที่มี
ที่
ที่มีเราข้างกัน
ที่อ่ะมันแอบร้องยากนะ
กลางคืนก่อนหลับตา ได้ใช้ทุกเวลา ตาดาดาดาฮา
อะไรวะ
อยากจะสื่ออะไร
อ้าว
ได้ใช้ทุกเวลา
ได้ใช้ทุกเวลา
แต่ก็ว่าเพลงอ่ะมันก็ว่า
Enjoy
แอดความแบบ ทั้งน่ารักทั้งตลก
ใช่ใช่
ทั้งลึกซึ้งไปด้วยเว้ย
ท่อนฮุกอะต้องสื่อดี
มันจะไม่ fix ไปแบบว่าต้องแบบลึกซึ้งต้องแบบซึ้งเท่านั้นอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันสุดท้ายมันเป็นเพลงที่ต้อง
ๆสนุกอะเนาะ
ร้องกลุ่มอ่ะ
อืมจริง
มันต้องแทรกความแบบสนุกเข้าไปด้วย คิดว่านะในการแบบแต่งเพลงเพลงหนึ่งอะ
ใช่ใช่
ถ้าแบบจะมูดเพลงประมาณเนี้ย
อืม
เพราะว่านี้ตั้งใจให้มันสนุกอยู่แล้ว เอาท่อนไหน เราเอา pre-verse ให้จบ
เออ
อืม
ทุกวันตื่นเช้ามา Enjoy ทุกเวลาฉันจะไม่ให้มันหายไป
ทุกเวลา มันหายไปอันนี้คือของเมื่อคืนใช่ไหมถูกป่ะ
ใช่ถูก
ของเรา
ปึงปึง กลางคืนก็หลับตา
หึ
ได้ใช่ไหม
ก็ใช้
ได้ใช้ทุกเวลา
ได้ใช้ทุกเวลา
เนี่ยไม่ชอบเนี่ยไม่ชอบหลับตา
ไม่ชอบหลับตาเหรอลองคิดคำอื่นเลย
นะ
แต่ว่าต้องถามกูว่ามันก็ มัน smooth ไปกับเมโลดี้อยู่นะ
ใช่ได้นะ
สมมติ
ถ้าถามกูอะถามกูนะ
กลางคืนก็หลับตา
เดี๋ยว ลองก็ อันนี้ไปก่อนเดี๋ยว
ตาม
ได้
เผื่อถ้า
ไปก่อน
เอาจ้าไปก่อน
มีอะไรดีๆก่อน
ถ้ามี เสริม
ค่อยค่อยแก้
ค่อยเคลียร์กัน
ค่อยเคลียร์ได้
ค่อยแก้เพราะมันแก้นิดเดียวได้แล้วอย่างเงี้ย
ได้
เดี๋ยวไปตามก่อน มีเกมให้เล่น
เล่นเกม
วันนี้พวกเรายังขำกันไม่พอหรอก ไม่ได้ก็กลับบ้านไป
ฉีกทุกวงการ <laughs> สุดท้ายกูต้องเดินไป
เขาเป็นพี่อะเนาะ
ชอบเหรอพี่ออนติดใจเหรอ
อืมสบาย
แต่ว่าทำเองมาในนั่นมะ
ไม่ค่อย
เอาพี่ออฟจุ่มอ่ะ ทำเองแล้วสบาย
มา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 
ครบยัง 1 2 3 4 5 6 7 8 เกมของเราวันนี้เนี่ยเมื่อเช้าขำไปแล้วใช่ไหม เราจะต้องมาขำอีกรอบหนึ่ง โดยเราเนี่ยจะต้องมาอยู่ตรงนี้กัน เรียง
สองแถวกันขออยู่แถวบน
แล้วเราก็ มีหมอนบอลลูนอันนี้หนึ่ง
ปีปีกันว่า
ก่อน
ต้องถอยอันนี้ไปอีกถอยอันนี้ไปอีก
ถอยนี้ไปอีก
ถอยไปอีก
อ๋อจูงมานั่งให้เป็นแถว
แถวเอาไม่แถว
ได้ไหม
อืม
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 ก่อนที่เราจะส่ง
เออต้องถอยหลังมาหน่อยเราต้องถอยหลังมาใกล้ๆใกล้ๆถ้า
แต่ว่าจูงอืม
สมมติว่าเราถืออยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ขำทำหน้าอะไรก็ได้
ต้องถอยหลังมาเออจะได้แบบ
อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ส่งใครขำออกไปนั่งข้างนอก
ก็คือจะทำเสียงอะไรทำหน้าอะไรก็ได้ห้าม
ทำหน้าอะไรก็ได้แต่
นอกบ้านเลยเหรอ
นอกจอ
ทำเสียงเดียวเหมือนกันหมดทุกคน
เสียงเดียว
ต้องเสียงเดียวกันด้วยเหรอ
ไม่แล้วแต่ว่าจะทำเสียงอะไรก็ได้ท่าทีอะไรก็ได้ท่าทางอะไรก็ได้ใช่ปะ
แต่ว่าเหมือนแบบห้ามเกินประมาณ4-5 คำอะไรเงี้ยประมาณนั้น
อ๋อ แค่พยางค์เดียว
อ๋อพยางค์เดียวโอเค
พยางค์เดียว
ใช่
แล้วแต่คนว่าจะเอาอะไร
ทำไงอะ
เป็นเสียงสัตว์อย่างเงี้ยเหรอ
ได้ อะไรก็ได้
ใช่แต่คนอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าคนที่ไม่ได้พูดก็คือต้องนานิ่งห้ามขำ
ห้ามขำ
ใครขำออกไปข้างนอกเริ่ม
ที่สำคัญอย่าลืมกดอัด แป๊บนึงนะ
โอเค
อ้าว หนึ่งสอง
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ไม่
เหมือนไอ้นี่เราตก
ไม่รู้ปะ
กระบอกน้ำตกปะ
แกขับอะไรรู้ปะแกขับ เสียงหลุยไหมอะไร
หยิบกระบอกน้ำให้หน่อยสิน่าจะตกลงไปปะ
ใช่ไหม
หรือว่าตก
เอาใหม่เมื่อกี้
เอาใหม่เมื่อกี้ซ้อม
ให้เข้าใจเข้าใจ แต่เมื่อกี้ก็คือถ้าสมมติใครหลุดขำต้องออกเลยนะ
ใช่ใคร
ใช่
คนไม่ถือก็ต้องออก
ใช่ไม่เกี่ยว
หนึ่งสอง
อาจี อาจี
นี่อมเป็นนี่อุ้ยขอโทษครับ นี่อมนิ่งทำไมอ่ะ
กูไปก่อนแหละ กูขำตัวเองว่ะ
ครับ
ไอ้จุ่งนี่มันเข้มปึ๊ดเลยนะ กูนึกว่ากาแฟ มึงไม่ได้นอนเหรอ ตามแข็งป๊กเลยว่ะ ส่วนหมอนี่ได้ฟิลนั่งเรียนออนไลน์นะ เอ๊ะกูสอนอะไรกูอยู่นะ เป็นไรหายใจไม่ออกไง เป็นไร หายใจไม่ออก มาแล้ว
น้องเขาเป็นไรอ่ะ
ไอ้หลุย เหมือนมึงเล่นหนังโรคจิตหรือวะ
โอ้
เล่นได้เลยนะ
เหมือนวัวออกลูกเลย
ไอ้จงไอ้จงไอ้จง
หรือว่ารอบนี้อ่ะเริ่มงานเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยปะ ไม่เอาไม่เอาละ ไปต่อไปต่อ
หมอเป็นไรอ่ะ พี่อ๊อฟทำอะไรอ่ะยิ้มอะไรอ่ะยิ้มอะไรอ่ะ เอาจริงนะ
หลุยเขาตาแข็งจริงว่ะ
ไอ้หลุย
เอ้ย
มึงนอนบ้างนะ การนอนสำคัญนะเว้ย
สงสารเพื่อนเหรอ
สงสารเพื่อน กูเบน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  อู้
มันเป็นยังไงนะท่ามัน
หาว หาวนี่ก็ลูกขยะ ไอ้เปิด
พี่ออฟขำ
มึงขำอะไรวะ
พี่ออฟ
รู้ไหมนี่ ที่พี่ออฟมันยิ้มตลอดเลยนะอ๋อหน้าเป็นคนยิ้มอยู่แล้ว เป็นคนยิ้มแย้มสดใสอารมณ์ดี นี่หลังเที่ยงคืนเขายิ่งอารมณ์ดีเลยคนเนี้ย
ได้แล้วได้แล้ว โอเคอัดเสร็จเรียบร้อยอ่ะได้อะไรอ่ะ
ลองใหม่อีกรอบนึงเอาแบบเสียงเดียวกันทั้งหมด
อ่ะได้มาทุกคนเข้ามา
ได้ใจน้องๆ
เสียงยาวๆหน่อยได้ปะเสียงอะไรดีอ่ะ
เอาเป็นเสียงอะไรอ่ะ
คิดให้หน่อยเร็ว
อย่างงี้ไหม
พี่คำ
ควรจะเป็นแบบท่อนไหมท่อนแล้วเราก็ต้องร้อง
ฮีฮีไม่เอาอ่ะ
เอาอะไรดีอ่ะ
มีอะไรอีกอ่ะเอาแบบขำๆมาพี่คะเอาเสียงที่เวลาพี่ เสียง
ให้พูดว่าจุกกู
เยอะอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยแบบแปลกๆอ่ะ
เป็นหมวดหมู่ไหมพี่กันเป็นหมวดหมู่ไหมเป็นเสียงสัตว์ดีไหม
เสียงสัตว์เหรอ
เมื่อกี้ก็สัตว์นะ
เสียงสัตว์เหรอ
ดีป่ะ
อ่ะนึกมาได้หมดเลย
เสียงสัตว์ก็ได้มา
ได้
แต่เพราะว่าเล่นหลายๆหมวด
อ่ะมาเข้ามา
เชื่อไหมเกมนี้คนที่ได้เปรียบคือดิเอิร์ธ
ทำไม
ยังไงก็ไม่เป็นไร
เพราะว่ามันนิ่งไงมาลองให้มันเข้ามาดิ โอ้ยมันขำอยู่นะเนี่ย
ขำตัวโยน
หน้าก็แอบยิ้มอยู่เนี่ย
มา
โอ้ย โทรศัพท์
อุ้ย
อันนี้เป็นเสียงสัตว์เนาะแล้วเดี๋ยวหมอนเนาะหมอนโอเคหมอนอยู่ โอเค
หนึ่งสอง
มอ
เดี๋ยว
นั่นแน่เห็นนะคะ
เ
เห็นนะจิ๋วเห็นนะ
เกิดเขาที่แพ้แล้วมีอะไรติดคอแพ้ก็ไม่รู้ตอนท้ายมันขำมาก
โอ้ยพี่กัน
แม่แม่
อ้าว
อุ้ยหมาท่าทางชอบปาร์ตี้ เสียงอะไรครับเมื่อกี้ซี เขาทำเสียงอะไร ไม่ได้ยิน อึ่งอ่างแน่นอน อันนี้ตัวอะไรอ่ะ อ๋อสัตว์ในวรรณคดี คิดไม่ออกกำลังนึกอยู่ เหมียวเลยเหมียวเลย
มีการเซ็นเตอร์
เลิศ อันนี้อะไรนะ เหมียว เป็นเหมียวแก่เหมียวแก่ แมวแก่ เหมียว หน้าเอากวนตีนมากเลยในข้างในมัน อ๋อไก่ตุรกี
ไก่ตุรกี กูมา
โอ้ไม่ไหวแล้ว
กูมาตั้งนานกัน กูมาตายไก่ตุรกีเนี่ยนะ ใช่เลย
รีบกลับรีบกลับ
ถ้าไก่อย่างนี้ร้องแถวบ้านเป็ดอย่างนี้ร้องบนบ้านกูแล้วกูจะเตะคอ
เราชอบเป็นคนดูแบบนี้มากกว่า สนุกอ่ะ อะไรอีก
คืออะไรถอนหายใจเฮ้อ คืออะไรวะคืออะไร เสียงตัวอะไรอ่ะ
เสียงคุ้น
เสียงใครมีคนทำแล้วเหรอ
นี่ไง
เสียงอะไรอ่ะ
อาจจะเป็น ค้างคาว
โอเค
มีสิทธิ์
ค้างคาวอะไรค้างคาวอะไร
อะไรนะ
กินกล้วย
ไม่ไก่
หมอจิ้มอย่าเอามือบีบแก้ม
หมอทำท่าปลาบูเหรอหรืออะไร ทำไมสามคนนี้มันอยู่ตลอดเลยวะ
จริง
ไอ้สี่คนรั่วก็ออกประจำเลยนะ
อะไรนะ
กูเดินตายไก่ตุรกี
ไอตัวอะไรก่อนนีโอทายก่อน ทายก่อนตัวอะไรเนี่ย
อันนี้ไง
หมูที่ไหนหมูที่ไหน
บัฟฟาโลเหรอ
หรอ
อ๋อหมูมันเป็นอย่างงี้
แมวกำลังตีกัน
อ๋อ
หรอ อะไร
นกเขาแมว นางเงือก
อะไรช้าง ห้าช้างร้องแบบนี้หรอ ร้องไม่เคยรู้อ่ะ นี่เนี่ยจะถั่วติดคอ
เอ้ยดังดังดัง ไอ้หลุยทำเสียงตัวนี้ให้ดูหน่อยดิ
เอออยากรู้อะอยากรู้อะ
เลย
โอ้ ปวดคอ
หึ
โถคันคอมาก
หมอเคี้ยวอะไรอ่ะ ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มเนี่ยนะ กูสาบานเถอะไก่กรุงเทพร้องเนี่ย ไก่ตุรกีร้องพ่อกันเลยโอ้
โอ้โห
ถ้ามึงหลับมึงหาเลยนะเว้ย
เป็นฟิวขมคอนิดหน่อย
ไปทั้งวันถามคนนี้
จริง
เฮ้ยมีรอบปฐมบทสี่นี่เองไหมนานอ่ะ งั้นมุกเด็ดออกมาได้ไหมเดี๋ยวจะให้ผมจัดการ
เออเอาเสียงยาวๆกว่านี้เร็วๆแปลก
เอาผมจัดการอะไรอ่ะ อะไร อะไร
เอาเสียงแปลกๆมา
ผมเข้ามานี่เหรอ
ๆอะไร
ไม่รู้
เออ
เขาทำอะไรอ่ะ
แล้วทำเสียงด้วย
แล้วน้ำเสียงด้วย เสียงอะไรวะ
หมอบอกไปแปรงฟัน
โง่เลย
หอม เอาหมอเล่นต่อเดี๋ยววะ เล่นต่อดิหมอ
มา
ว่าตอนนี้มันเซียนแล้วอะ
นี่ก็คล้ายๆควายตุรกีเหมือนกันนะ
ควายตุรกี
ขำก่อนเลยฮ่ากูไปแล้วปวดฉี่
พอแล้วเหนื่อย
เฮ้ยมึงคือผู้ชนะ
เย้
เฮ้ยมึงแข่งกับคนข้างหลังดิ
เอางี้เรามาแข่งกัน พวกเราดีกว่า
พวก
อันนี้ต้อง stop ไหม
คนแรกกันขำคนแรก
ต้องกด stop ป่ะ
อยากลอง
เราเด ช่วงเวลาเดือดจิตอ่อน แข่งกันในหมวดหมู่ พี่ซีพี่ซี พี่ซีพี่กันดังจุงเฮ้ยจุง
เราอยากให้มันเป็นแบบจะประโยคยาวๆอ่ะแล้วเหมือนกันหมด
เพลงหนึ่ง
เป็น
เพลงแล้วเราก็ต้องร้องแบบต่อกันต่อกันต่อกันเรื่อยๆเพลงหนึ่งเป็นหลัก
เป็นคำคม
คำคมมัน
ยาก
ยากไม่ได้ทุกคำนะ
เป็นเพลงประโยคเดียว
ใช่
ประโยคนึง
ที่แบบรู้จักกันทุกคน
แต่ต้องเอาเพลงที่มันตลกตลกอ่ะ
คนไม่ใช่ผัก
ก็ไม่ขำอะไร
การไม่ขำแต่การฟังคนอื่น
บอกให้พี่คำคิดมาเร็ว
เอาเป็นอะไร
ที่แบบภาษาบ้าแบบอะไรแบบอะไรเงี้ยภาษาแบบไม่ใช่คนอ่ะ
คิดแป๊บนึงนะ อะไรดีอ่ะ
แบบเป็นประโยคประโยคอ่ะ
ชิดอะไรอ่ะ
กิน
อ่ะฟังโจทย์
นี่คือเสียงตัวอย่าง อยากให้ทุกคนพูดเป็นเสียง การขี่มอเตอร์ไซค์และการสตาร์ทมอเตอร์ไซค์เสียงเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นตัวอย่างนะครับ
ลมล้วนเลยตรงเมื่อกี้ลมล้วน
อย่างเงี้ยเหรอ ใช่ปะ
เป็นเสียงมอเตอร์ไซค์เหรอ
ใช่ปะ
เสียงสะท้อนมอเตอร์ไซค์
เสียงสะท้อนมอเตอร์ไซค์
โอเค
แกงคนจิตอ่อน
แกงคนจิตอ่อนพวกจิตแข็ง
พี่เอาคนลุยออกมาพี่เอาคนลุยออกมา
เอาพวกเราออกมา
เราเป็นคนจิตแข็งพี่ตีเข้าไป
มา เฮ้ยทำไมมันเหมือนมา ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ
เป็นเสียงเหมือนมอเตอร์ไซค์
อย่างมอเตอร์ไซค์หรือไงก็ได้เนี่ยเป็นของเป็นเสียงมอเตอร์ไซค์
มึงเอามอเตอร์ไซค์ไทยนะ ไม่ต้องมามอเตอร์ไซค์ตุรกีแล้วนะ
เริ่มจากใครนีโอ
เอาน้ำไหม
แตกหมดแล้วเสียงคอ
ส่งลูกให้เขาได้เสียงจะเล่นคนเดียวเลยไง
ส่งบอลลูก ลมละเอียด
ว่านี้แหละตัวเด็ด มึงก็ไปง่ายเหมือนกันได้สิ
นั่งได้เปิดปาก
อันนี้เหมือนมอไซค์แบบ ไม่ได้สตาร์ทนาน
มีกันใกล้ละใกล้ละ
ไป
ใกล้ละ
ไปกัน
ดังออกมาดังออกมา
ปล่อยออกมา ลุกไป หายใจ กูว่าเหมือนคุณยายอะเหมือนคุณยาย
มันยาก
พี่ออฟอ่ะ
อันไว้ก่อนยังไม่ถือว่า
แพ้แล้วค่ะ
อ่ะส่งตัวนี้แล้วกัน
โชกโชกโชก
เฮ้ยโหดโหดโหด
ชอบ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 
มึงมาอีกโชกนึงมึงมาอีกโชกนึงอ่ะขำแล้วมาอีกโชกนึงขำแล้ว บิดด้วยบิดบิด หมายถึงตัวบิดตัวบิด
ยังไงก็หลุด
ลองท้อแท้ก่อนลองเอาไปให้เขาก่อน
หลุดเอง
เผื่อ
อยากกินอันนี้อีกอะ
โชว์ตุรกีของเราไปว่าตุรกีมีอะไรดี
โอ้โหนี่ไง
ลมล้วนเลย มีดอกเดียวเหรอตุรกี
อันนี้รสอะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะเติมลม
รถพังรถพัง
ไปคนต่อไป อย่าพูด
หน้านิ่งที่สุด
พยายามอีก ไปได้หนูทำได้
ไปต่อไปต่อ
อุ้ยนีโอชนะ
ได้
ได้ได้ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ หน้าพี่ออฟเหมือนจูออน
อ๋อไม่ได้
จอ
หน้าพี่ออฟ
ที่ขำอ่ะ
เหนื่อยเหมือนกันนะ
นี่นะ
หน้าแดงเลย
เนี่ยเล่นเล่นตีหลังเลย
ตีหลัง
พี่ออฟเนี่ย
เออ
เนี่ยกับพี่ออฟอะพี่ออฟอยากเล่น
เอาพี่ออฟไปดิ
อะไรเหรอ
เล่นตีหลังกัน
ตีหลังที่มานั่งข้างหน้าแล้วให้คนตีใช่ป่ะแล้วให้ทายว่าเป็นใคร
อมน้ำไหมอมน้ำ
เอาอมน้ำปูดไหม
อมน้ำอมน้ำ
อย่าอะไรแค่นี้ก็เปียกกันเยอะแล้ว
ตีหลัง
พอแล้ว
เอาเลย
ทุกคน
แมวน้ำแล้ว
เขาแบบเฮ้ยปากใครอะไรเงี้ยพูดพูดพูดอะไรเงี้ย
ต้องดมจากกลิ่น
เอาเก้าอี้มายกเก้าอี้มาดัง
เฮ้ย
กูตกลงจะเล่นแล้วเหรอ
เอาพี่
ใช่เล่น
เล่นกันพี่โอ้
เอามาแต่ต้องโอนอยออกก่อนเปล่าว่าใครแบบว่ามานั่ง
เราโอนหน่อย
เข้าห้องน้ำนะ
รุ่นพี่เล่นก่อน
การไม่เล่นหนอเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวดู
โอเคครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวดู
ไปวิ่งเล่นจับกันเถอะเปลี่ยนเกมบ้าง
เป็นไง
เป็นตา
ได้
ได้
น่าเล่นไหม
รูปคู่พี่ออฟพี่กันรูปแรก
เป็นมาตายซ่อนแอบอะไรได้หมด
ซ่อนแอบเหรอตอนนี้เหรอได้ป่ะทันเหรอ
เย็นดีกว่าเย็นดีกว่า
เย็นดีกว่า
เย็นดีกว่าเล่นตอนเย็นดีกว่าซ่อนแอบ
อุ้ย
หมันไส้ไม่มาแล้วคะแนนมัน9เนี่ยมันเท่าไหร่เนี่ยคะแนนมัน9เนี่ย
เล่นอะไรกันดี
นี่ไงตีหมอนนี่แหละ
นี่หมอนี่แหละ
โทษ
มา
นี่เขายังแลบไม่เสร็จอีกเหรอ
ไลฟ์